อดีตนางเอกน้องสาวแท้ๆพีท ทองเจือ เปิดภาพล่าสุดน้ำผึ้งภานุชนาถไร้ข่าวหายจากสื่อ ยี่สิบ ปี ผันตัวเป็นคุณครู หายจากวงการบันเทิงไปนานมากสำหรับน้ำผึ้งภานุชนาถทองเจือน้องสาวคนสวยของพีท ทองเจือที่ปัจจุบันผันตัวไปทำหน้าที่ที่โรงเรียนอนุบาลปรางทิพย์เป็นคุณครูน้ำผึ้งคนสวยของเด็กๆและแม้ตอนนี้สาวน้ำผึ้งจะอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้วแต่ความสวยก็ยังเหมือนตอนที่ยังอยู่ในวงการเป๊ะ แถมงานนี้ยังมีเซอร์ไพรส์ที่ทำให้แฟนๆต้องตะลึงกับลูกสาวคนสวยของสาวน้ำผึ้งน้องไทน่าไอแอนนาทองเจือที่ตอนนี้โตเป็นสาวแล้วแถมความสวยก็ได้คุณแม่มาเต็มๆใช้แววเป็นนักแสดงในวงการบันเทิงได้อย่างสบายโดยเฉพาะรูปรับปริญญาเรียนจบบอกเลยว่านึกว่าแฝดคนละฝาสวยถอดแบบแม่มาชัดๆและนอกจากไทน่าจะมีความสวยเหมือนคุณแม่แล้วโครงหน้าของน้องไทน่าก็เหมือนกับคุณแม่น้ำผึ้งราวกับแกะยิ่งถ่ายรูปคู่กันทั้งแม่และลูกเหมือนกันอย่างกับแฝดเลยทีเดียวสวยๆแบบนี้เตรียมรับมือกับบรรดาผู้จัดละครได้เลยจ้าจึงขออัปเดตผลงานหลังหวนคืนจอแก้วโดยเจ้าตัวเผยว่ากลับมารับละครในช่วง ยี่สิบ ปี ต้นๆและที่หายไปหลักๆคือเลี้ยงลูกเราไปรับไปส่งตั้งแต่อนุบาลจนถึงมหาวิทยาลัยจนจบและระหว่างทางก็ทำโรงเรียนอนุบาลด้วยเป็นกิจการของครอบครัวสิ่งที่โดนจิตโดนใจให้กลับมารับละครก็คือการที่เราได้พูดคุยถึงเรื่องย่อในเรื่องของคนที่เราต้องทำงานด้วยซึ่งบทถือเป็นการท้าทายอย่างหนึ่งเป็นเรื่องของเวลาที่เหมาะเจาะด้วยเมื่อถามว่าต้องเคาะสนิมไหมด้านน้ำผึ้งเผยว่าพูดตรงๆต้องเคาะบ้างเพราะที่ผ่านมางานหลักๆจะเป็นพวกพิธีกรละครบ้างละครเวทีพร้อมเผยว่าที่หวนคืนจอครั้งนี้ด้านพี่ชายอย่างพีทเองก็ยังไม่รู้ยังไม่ได้เข้าไปปรึกษารู้แค่ลูกสาวกับน้องสาวเมื่อถามว่าเรื่องสุดท้ายก่อนที่จะหายไปคือเรื่องอะไรเจ้าตัวถึงกับหัวเราะเบาๆกับคำถามนี้พร้อมตอบว่าคือละครเวทีแต่จำไม่ได้แล้วว่าเรื่องอะไรซึ่งนานมากแล้วสามพี่น้องตระกูลทองเจือพีทพันธการทองเจือน้ำผึ้งภานุชนาถทองเจือสายฟ้าเศรษฐบุตรเป็นพี่น้องที่รักกันเหนียวแน่นแม้อยู่ท่ามกลางข่าวต่างๆนานาที่มากระทบพวกเขาปัจจุบันสายฟ้าอยู่ช่วยงานที่บริษัทของพีทเนี่ยแหละครับเคยเห็นออกงานด้วยกันบ่อยเพียงแต่ไม่อยู่ในฐานะเบื้องหน้าแล้วฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ